ตอนที่ 3 คู่มั่น เมื่อใช้เวทมนต์ให้ควบแน่นความรู้สึกของเลือดในร่างกายของคุณ เมื่อมันเดือดบนฝ่ามือของคุณ จากนั้นสวดมนต์เพื่อเปิดใช้งาน พื้นฐานของการใช้เวทมนต์ถูกเขียน และแสดงไว้ในหนังสือเวทมนต์ที่น้องชายของฉันได้มรดกตกทอดมา ฉันคิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลย ลิเลียนาตื่นขึ้นมาบนเตียง และจ้องมองไปที่เพดานอย่างว่างเปล่า ร่างกายของฉันรู้สึกหนักราวกับว่ากล้ามเนื้อของฉันเจ็บและปวดเมื่อยนิ้ว มีเสียงกระแทกประตู แต่มันยากเกินกว่าจะหันไปหามัน ตื่นแล้วเหรอ เอ๊ะ ลิเลียนาซึ่งลดความเฝ้าระวังลง โดยคิดว่ามันไม่สำคัญ เพราะไม่มีใครเข้าใกล้เธออยู่แล้ว รู้สึกประหลาดใจกับสาวใช้ที่พูดกับเธอ ฉันขอให้ท่านเอ็ดเวิร์ดและครูสอนพิเศษอยู่กับหญิงสาวจนกว่าเธอจะตื่น ถ้าพี่ชายของฉันบอกฉัน ฉันจะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเชื่อฟังเขา ฉันรู้สึกเสียใจกับแม่บ้านคนนี้ ฉันหวังว่าพ่อจะไม่โกรธฉันทีหลัง คุณอยากกินอะไรเป็นมื้อเย็น ฉันไม่ต้องการมัน งั้นฉันจะเอาผลไม้มาให้ ลิเลียนาเบิกตากว้างเมื่อเธอเห็นสาวใช้บอกว่า เธอไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวาน ครับ เมื่อวานฉันล้ม นาฬิกาบอกเวลา 14 นาฬิกา แปลว่าคุณนอนทั้งวันใช่ไหม ฉันขอให้สามีหาหมอ แต่เขาไม่ฟัง ลิเลียนาส่ายหัวเล็กน้อย ขณะที่สาวใช้ขอโทษ ฉันได้ยินเสียงปิดประตู และได้ยินว่าสาวใช้ออกจากห้องไปแล้ว ฉันหวังว่าฉันจะได้หนังสือเล่มนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจ แต่มันก็สายเกินไปแล้ว ลิเลียนาเอื้อมมือออกไปที่โต๊ะข้างเตียง แล้วหยิบหนังสือเวทมนต์ออกมา จู่ๆ ฉันเปลี่ยนจากอายุ 22 เป็น0 ขวบในที่สุด ฉันก็อายุ 5 ขวบแล้ว แต่มีความไม่สะดวกมากมายเกิดขึ้น ลิเลียนาถอนหายใจเมื่อเห็นว่าแขนของเธอสั้นแค่ไหน หากฉันต้องเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่อายุ0 ขวบ ฉันคงอยากเกิดมามีพ่อแม่ที่ดีกว่านี้ มันดูหรูหราใช่ไหมที่คิดอย่างนั้น ชาติที่แล้วรินะซูซูฮาระไม่มีพ่อฉันไม่รู้ชื่อของเขาด้วยซ้ำฉันไม่รู้ว่าพบแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ตอนที่ฉันเรียนชั้นประถมศึกษา คุณยายโกรธที่แม่จากไป ชาติก่อนฉันถูกทั้งพ่อและแม่ทอดทิ้ง ในช่วงที่ฉันเรียนจบมัธยมต้นคุณยายของฉันก็เสียชีวิตด้วยอาการป่วยเช่นกัน ด้วยความช่วยเหลือจากแม่ของยูจิ ซึ่งเป็นเพื่อนของแม่ฉัน ฉันสามารถเข้าเรียนมัธยมปลายและมหาวิทยาลัยด้วยทุนการศึกษา ฉันได้รับข้อเสนองานจากบริษัทออกแบบที่จะทำงานหลังจากสำเร็จการศึกษา และฉันได้ส่งวิทยานิพนธ์สำเร็จการศึกษาแล้ว ที่เหลือก็แค่เรียนจบ ถ้าฉันจะตายฉันอยากให้มันอยู่ระหว่างทางกลับบ้าน แทนที่จะเป็นทางออก ถ้าฉันทำแบบนั้น ฉันจะได้เห็นทิวทัศน์ที่สวยงามก่อนตาย ฉันยิ้มอย่างขมขื่นกับความคิดที่เอนเอียงของฉัน ฉันอยากเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากมายในโลกนี้ ฉันอยากเห็นซาลาเดอูยูนิ ฉันอยากจะยืนอยู่บนท้องฟ้า และสัมผัสถึงความเวิ้งว้างของโลก อัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิดฉันอยากทำงาน เพราะชาติก่อนทำไม่ได้ แม้ว่าฉันจะตัดสินใจเรื่องงานแล้วก็ตาม แม้ว่าฉันแค่อยากมีครอบครัว พ่อของฉันไม่เคยมาแม่ก็ไม่อยู่ และดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ในชีวิตนี้เช่นกัน ลิเลียน่ายักไหล่และเปิดหนังสือเวทมนต์จากหน้าแรก ในโลกนี้มีคุณลักษณะของพลังเวทมนต์อยู่ 6 ประการ คุณลักษณะหลัก 4 ประการของไฟดินน้ำและลม และคุณลักษณะพิเศษ 2 ประการของแสงสว่างและความมืด ตัวอย่างคลาสสิกของการกลับชาติมาเกิดในอีกโลกหนึ่งน่าจะเป็นโลกแฟนตาซีแห่งดาบและเวทมนต์ ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกเขามากนัก แต่ทุกครั้งที่เกมหรืออนิเมะใหม่เริ่มยุ้ยจะตื่นเต้นและพูดว่าเขาเป็นฮีโร่ เขาเป็นนักบุญเขาเป็นพ่อมด เธอจินตนาการลองคิดดูว่ามีไฟ ไม่มีอาการนิ้วถูกไฟไหม้ ไม่มีความรู้สึกแสบร้อนเหมือนการเผาไหม้ ไม่มีความรู้สึกแสบร้อนเหมือนการเผาไหม้ ลิเลียนนายกนิ้วชี้ขวาของเธอขึ้นมาแล้วมองดู โดยจินตนาการว่ามันเป็นเทียน ไฟเล็กๆ ก็สว่างขึ้นไม่ร้อน แต่มองเห็นไฟได้ชัดเจนราวกับกำลังเป่าเทียน เปลวไฟก็ดับลงอย่างง่ายดาย ฉันรู้สึกเจ็บแปลบเล็กน้อยที่หน้าอก แต่นี่หมายความว่าเลือดของฉันกำลังเดือดใช่ไหม ฉันไม่เข้าใจเลยจากสำนวนในหนังสือ แต่บางทีความรู้สึกแบบนี้สามารถสอนได้ที่โบสถ์ อีกครั้งหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่ฉันคิด แต่ฉันตัดสินใจต่อต้านมัน ฉันเหนื่อยนิดหน่อย ลิเลียนาปิดหนังสือ และซุกหน้าลงบนหมอน ตั้งแต่วันนี้ฉันจะเป็นครูสอนพิเศษ และคู่หมั้นของเธอ ยินดีที่ได้รู้จักนะ คุณลิเลียนา ผ่านไปเพียง2 วันเท่านั้นที่เธอล้มลง ลิเลียนาตัวแข็งทื่อเมื่อเห็นครูสอนของพี่ชายยิ้ม ขณะคุกเข่าลงข้างหนึ่ง และยื่นช่อดอกกุหลาบออกมาให้เธอ ลิเลียนาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องหนีจากความเป็นจริง โดยคิดว่านัวจะต้องได้รับความนิยมอย่างแน่นอนด้วยผมสีเขียวสวยของเธอที่ถูกมัดไว้ด้านข้าง และดวงตาสีเขียวที่แคบของเธอ ซึ่งเผยให้เห็นถึงเสน่ห์ทางเพศ แม้ว่าเขาจะอายุเพียง 15 ปีเท่านั้น มันแปลกๆตั้งแต่เช้าแล้ว นั่นคืออะไร นี่คือยาหม่องสำหรับผมของท่าน และนี่คือครีมสำหรับผิวของท่าน นี่คือสำหรับเล็บของท่าน นี่คือสำหรับใบหน้าของท่าน แม่บ้านที่ปกติไม่คุยกับฉันมาขัดถูฉันในอ่างอาบน้ำในตอนเช้า และทาสิ่งต่างๆให้ฉัน ทำให้ผมเงางามและผิวมีกลิ่นหอม เอ๊ะ มันเจ็บปวด เดี๋ยวก่อนมันเจ็บนะ เป็นเทรนด์ที่ทำให้เอวของคุณดูผอมลง มูริริมูริ สไตล์เด็ก5 ขวบไม่มีใครอยากได้ หายใจลำบาก เพราะถูกรัดแน่นในชุดชั้นในที่ไม่เคยใส่มาก่อน ผมของเธอถูกเล็มอย่างประณีต และถักเปียเฉพาะส่วนบนเท่านั้น ตกแต่งด้วยริบบิ้นที่เข้ากับสีของชุด และฉันก็สงสัยว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ถึงแม้ว่าฉันอาจจะไม่ชอบมัน เพราะฉันแก่กว่าเธอ10 ปีก็ตาม ดวงตาสีเขียวที่สวยงามของน้อยกระพริบอยู่ด้านหลังแว่นตาของเขา ไม่ฉันอายุมากกว่าคุณ 22 บวก 5 ปี จริงๆ แล้ว ฉันเสียใจที่ผู้ชายหน้าตาดีนิสัยดีขนาดนี้ เป็นคู่หมั้นของฉัน เมื่อฉันเงยหน้าขึ้นมองพ่อเขาก็มองมาที่ฉันแล้วพูดว่า ไปหยิบช่อดอกไม้มาเร็วๆ นี่เอ็ดเวิร์ดน้องชายของฉัน มองฉันด้วยดวงตาเป็นประกาย ฉันเงยหน้าขึ้นมองลูกค้ารายอื่น แต่เขายิ้มให้ฉันอย่างใจดี ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องแบบนี้ ขอบคุณ เมื่อฉันค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบช่อดอกไม้ ดอกกุหลาบสีแดงเข้มที่สวยงาม ก็ส่งกลิ่นหอมที่นุ่มนวล เยอาจารย์โนอากลายเป็นพี่ชายของฉันแล้ว คนแรกที่มีความสุขคือเอ็ดเวิร์ดพี่ชายของฉัน เขายกมือขึ้นและแสดงความชื่นชมยินดีไปทั่วทั้งร่างกาย ฉันหมายถึงเขาเป็นสามีของน้องสาวฉัน เอ็ดเวิร์ดเป็นพี่ชายของคุณใช่ไหม ฉันเห็นด้วย เมื่อลิเลียนาพึมพำขณะตรวจดูน้องชายของเธอที่ถูกพ่อดุว่าไม่สงบลง หนูเอก็ยิ้มเบาๆ ขณะที่หรี่ตาสีเขียวของเธอ ผมสีเขียว และดวงตาสีเขียวที่ไม่คุ้นเคยกับเธอในชาติที่แล้ว ผู้ชายหล่อจะยอมอะไรไหม ด้วยเหตุผลบางอย่างฉันคิดว่าผมยาวเหมาะกับผู้ชาย ฉันเรียกคุณว่าลินลี่ได้ไหม ใช่ ลิเลียนายิ้มอย่างเขินอายกับคำขอของนัว ตอนนี้ฉันขอทักทายลูกสาวในอนาคตของฉันด้วยได้ไหม ชายชราหน้าตาดีที่มีผมสีเขียวเนียน และดวงตาสีเขียว ให้สัญญาณ และสาวใช้ก็ไปหาลิเลียนาทันที นัวซึ่งคุกเข่าข้างหนึ่งอยู่ ในที่สุดก็ลุกขึ้นยืนขณะที่เขามองดูลิเลียนายื่นช่อดอกไม้ให้สาวใช้ ฮาวะ ทันใดนั้น สายตาของฉันก็อยู่ในระดับผู้ใหญ่ มีกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายป่าไม้ ใบหน้าของอิคาโอจิอยู่ใกล้กว่าที่เธอคาดไว้ และใบหน้าของลิเลียนาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงสดทันที โอ้คุณน่ารักนะ ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเธอคล้ายกับของนัว แต่เธอมีเสน่ห์ทางเพศแบบผู้ใหญ่มากกว่ามาก มันเต็มไปด้วยพลัง ทำลายล้างมาควิสวินเชสเตอร์ มองเข้าไปในดวงตาของลิเลียนา ฉันเห็นอะไรบางอย่างหลังดวงตาสีดำสนิทคู่นั้นที่ดูเหมือนจะดูดกลืนฉันเข้าไป แต่ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรฉันได้ยินมาว่าเธออายุเพียง5 ขวบ แต่ฉันสัมผัสได้ถึงพลังเวทมนต์ของเธออย่างแน่นอน แม้ว่าจะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยก็ตาม หญิงสาวลึกลับมาควิสวินเชสเตอร์ยิ้มอย่างมีความสุข เข้าใจแล้วมันเสียเปล่าสำหรับนัว มาควิสวินเชสเตอร์ขยิบตาขณะที่เขาค่อยๆอุ้มลิเลียนาลงแม่บ้านนำชาที่มีกลิ่นหอมกว่าปกติ พ่อของฉันคงเตรียมชาราคาแพงกว่าปกติไว้ให้ลูกค้า ฉันไม่เคยเห็นถ้วยชามาก่อน บางทีเขาอาจจะนำมาจากที่อยู่อาศัยหลัก ฉันได้ยินจากนัวว่ามิสลิเลียน่าอยู่ในวิลล่าเพื่อรับการรักษา แต่คุณมีแผนจะย้ายไปที่บ้านพักหลักหรือไม่ ตอนนี้ฉันยังไม่มีแผน พ่อของฉันยิ้มด้วยความรักขณะสัมผัสแว่นตาข้างเดียว ซึ่งยังคงอยู่ที่เดิม ชายชราอาจมีสถานะสูงกว่าพ่อของเขา เสื้อผ้าที่เธอใส่ดูมีสไตล์ และกระดุมข้อมือที่แขนเสื้อของเธอทำจากหินที่สวยงาม วิธีที่เขาดื่มชาก็เป็นผู้ชายที่สง่างามและหล่อเหลาเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นคุณจะรังเกียจไหม ถ้านัวและคุณลิเลียนาอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยกัน ท่านพ่อผมไม่เคยได้ยินอะไรแบบนั้นมาก่อน มาควิสวินเชสเตอร์หยุดนัวจากการตื่นตระหนกด้วยมือของเขา ที่นี่อยู่ใกล้กับโรงเรียน ดังนั้นน้อยจะไม่มีปัญหาในการเดินทางไปโรงเรียน และฉันก็ไม่คิดว่ามิสลิเลียนาจะรู้สึกเหงาเช่นกัน มาควิสวินเชสเตอร์หัวเราะและบอกว่าแน่นอนว่าพวกเขาจะมีห้องนอนแยกกัน และมองมาควิสฟอร์ดราวกับกำลังขอความยินยอมจากเขา ฟัน คุณสองคนอยู่ด้วยกันไหม การที่คนอายุ 22 กับอีก 5 ปี อาศัยอยู่กับหนุ่มฮอตอายุ 15 ปีไม่ใช่เรื่องผิดหรอกหรือ คุณคิดอย่างไร คุณคิดอย่างไร ลิเลียน่าตัวแข็งทื่อขณะที่มาควิส วินเชสเตอร์หรี่ตาสีเขียวแล้วอมยิ้ม